จากสิ่งที่เฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าประชาธิปัตย์ไม่ใช่อะไหล่ทางการเมืองให้ใครและขณะนี้ถึงเวลาที่พรรคจะหมดยุคกบจำศีลโดยจะเดินหน้าสร้างพรรคให้เห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน สามถึงหก เดือนแต่อีกด้านก็เป็นเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในอนาคตจะไปพูดแทนสสและกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เพราะที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีการพูดแทนทั้งสสและกรรมการบริหารพรรคแต่สุดท้ายเมื่อมีการประชุมร่วมออกมาก็กลายเป็นว่ามีมติร่วมรัฐบาลทำให้วันนี้จะเร็วเกินไปที่จะพูดเพราะต้องคำนึงถึงสองส่วนนี้จากความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายได้จับตาทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคเฉลิมชัยว่าจะออกมาอย่างไรในฐานะพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหนเพราะหากจำกันได้ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็เป็นเดชอิศเดินทางไปพบทักษิณชินวัตรที่เกาะฮ่องกงซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไปในนามส่วนตัวไม่มีการหารือเรื่องตั้งรัฐบาลซึ่งท้ายที่สุดประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนื่องจากเป็นช่วงรอยต่อการสรรหาหัวหน้าพรรคคนใหม่เกิดขึ้นจากนั้นก็ถึงยุคที่เฉลิมชัยเข้ามาบริหารพรรคเต็มตัวถึงแม้ได้ประกาศว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ใช่พรรคอะไหล่แต่หลายฝ่ายก็จับตาว่าจุดยืนตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนไปในอนาคตด้วยหรือไม่ท่ามกลางกระแสข่าวการปรับสมดุลทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะที่ผ่านมาหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่สสประชาธิปัตย์กลุ่มหนึ่งออกมาโหวตสวนมติพรรคที่ให้สสงดออกเสียงในวันเลือกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับเป็นสสกลุ่มนี้ที่โหวตเห็นชอบให้เศรษฐาซึ่งอาจเป็นการทอดสัญญาณถึงคนแดนไกลในขณะนั้นไปด้วยขณะเดียวกันในอนาคตทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถูกโฟกัสไปที่กระแสข่าวการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากชื่อเศรษฐาทวีสินให้มาเป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปพร้อมกับการรีเซ็ตพรรคร่วมรัฐบาลครั้งใหม่ซึ่งในช่วงนั้นเองก็เป็นจังหวะให้ประชาธิปัตย์สามารถแสดงท่าทีทางการเมืองได้เช่นกันแต่ต้องวัดใจว่าผู้มีอำนาจเหนือพรรคเพื่อไทยจะกล้าสลัดพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนทิ้งหรือไม่เพราะหากนับจำนวนเสียงช่วงจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมือง สามร้อยสิบสี่ เสียงถึงแม้ว่าจะมีความแข็งแรงพอสมควรแต่หากมีการปรับพรรคใดพรรคหนึ่งออกจากสมการพรรคเพื่อไทยก็ต้องหาเสียงอื่นมาทดแทนได้ด้วยโดยขณะนี้เสียงในพรรคร่วมรัฐบาลสามารถจำแนกได้ดังนี้ เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง พลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง เสรีรวมไทย หนึ่ง เสียง ท้องที่ไทยและพลังสังคมใหม่พรรคละ หนึ่ง เสียงส่วนประชาธิปัตย์ขณะนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า เสียง แต่ก็มีสสกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เสียง และอาจบวกกับพรรคไทยสร้างไทยอีก หก เสียง ซึ่งก็มีกระแสว่ามุ่งหวังจะเข้าร่วมรัฐบาลเช่นกัน ซึ่งเสียงสสในกลุ่มนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นตัวเลขที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์พรรคร่วมได้ตลอดเวลาเช่นกัน โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียงในฐานะพรรคการเมืองอันดับสองก็เป็นตัวแปรสำคัญของรัฐบาล เพราะหากมีการเปลี่ยนแปลงจากศึกในพรรคร่วม ก็จะเป็นโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคไทยสร้างไทย จะเข้ามาทดแทนได้ทุกเมื่อ ดังนั้นท่าทีพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้ก็ถือว่าตัวเลขของสสกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัย ก็มีความสำคัญไม่แพ้ใคร ในฐานะพรรคขนาดกลาง ที่อยู่ในฐานะตัวแปรทางการเมือง ที่มีความสำคัญไม่น้อยเช่นกันดังนั้นต้องติดตามว่าสิ่งที่เฉลิมชัยประกาศว่าประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคอะไหล่จะเป็นอย่างไร เพราะสถานการณ์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นบทพิสูจน์พรรคที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี จะยืนอยู่ในสมการอย่างไร กับเดิมพันการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต